คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษอีก2ท่านเช่นเคยครับ
ครับผมวันนี้พี่ลูกกอกสายมูนะครับผมก็มาเป็นแขกรับเชิญกับ My Army นะจ๊ะนะ
แล้วก็พลาดไม่ได้ครับผมกับพี่บังคนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกลุ่ม Lucky Time ของเรากันก่อนเพื่อนครับไอ้ลูกกอกมันแจ้งมาเองเพื่อนรอบเย็นวันนี้ PG 4 เกมดังนี้โจ๊กเกอร์4 เกม PP 2 เกมนะเมื่อกี้เราตัดสินใจกันแล้วว่าเราจะไปเล่นพี่เสกนะคุณมามี่
พอดีเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งเสีย
อะไร
สาวถ้ำมาพี่บังในรอบเย็นครับเดี๋ยว
แล้วเป็นไง
ฝากเอาคืนหน่อยในคลิปนี้แล้วกันครับผม
เดี๋ยวเราจะเล่นกันยังไงครับวันนี้
ผมได้ไอเดียมาพี่บัง
ว่
ยังไง
เดี๋ยวเราเล่นเกมไหนนะ
า พี่เสกครับ
อียิปต์บุ๊ก
อียิปต์ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เรากด สุ่มผลไม้วัดกันเลยว่าใครได้หมุนเยอะกว่า
เฮ้ยก็เจ๋งนะพี่วาง
สุ่มอะไร ตัวเลือกลึกลับ
ใช่ฮะ
โอเคได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมพี่เสกโดยการซื้อสุ่มตัวเลือกลึกลับกันนะครับว่าจะดูว่า3คนนี้ใครแม่งจะดวงดีที่สุดของเรา
โอเค
ใครที่สนใจเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก่อนจะรับชมยังไงก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะนะห้ามเล่นตามเด็ดขาดนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกม Egypt Book กันเลยนะจ๊ะไปครับ
โอเคครับแล้วก็มาอยู่กันในหน้าเกม Egypt Book นะครับวันนี้เรา3คนก็พกทุนมาทั้งหมด 1,000 บาทนะ มาเราเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดีพี่บัง
2 บาท
พี่บังเลือกเลย
บังเปิดเองครับ ไปก่อนเลยกูไม้แรก เชื่อบัง
แล้วดูแล้วจำไว้ด้วยนะว่าได้หมุนเท่าไหร่นะพี่บัง
เชื่อบัง
เอ้ยเดี๋ยวแล้วถ้าหมุนน้อยแต่ได้เยอะกว่านับไหมชนะถือว่าชนะหรือแพ้
อะไร แล้วยังไงแล้วยังไง อันนี้เหรอ
ใช่
ยังไงนะ
ถ้าได้ตัวหมุนน้อยแต่เงินได้เยอะกว่า
ข้างบนหรือข้างล่าง เอ้ย
หนึ่งไป
วัยรุ่นใจเย็น
อะไรพี่บังกดอะไรฮะดูดิฮะโอ้โห
มึงแจ้งเกมอะไรของมึงไว้ลูกกอก
คูณหนึ่ง มันอยู่ที่ดวงของพี่บัง
เพื่อนพี่เสกมาแล้วเพื่อนจังหวะนี้โอ้โหต่อเคดิ
ได้งูอยู่อ่ะ
อย่าเพิ่งหยุดโอ้โหมาเพื่อนไหล เรียบร้อยเลยแจ้งเกมอะไรวะ
มันอยู่ที่ดวงพี่บังเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่ลูกกอกกดให้ดูอ่ะ
โอ้โห
ไม้ต่อไปใครพี่ลูกกอก
เดี๋ยวให้เฮียไมอามี่ก่อนดีกว่า
โอเคได้ครับ
นะเพราะว่าพี่ลูกกอกเป็นคนแจ้งไงขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
ไม้นี้พี่บังน่าจะสิ้นไปก่อนแล้วนะหนึ่งไม้แรก
โอ้โหอะไรของมันครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห2
อ่ะ
บาท
โอเคก็ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe
เดี๋ยว
มากูไปแล้วไงกูไม่เล่นแล้วเอาอะไร
โอเคมาไม้เบ็ดนี้แหละเอ้ย
เอ้ยเอาคุณไมมี่
อีกแล้วมาเฮีย
คุณไมมี่คุณไมมี่ ขอกดแบบแจม
แล้วยกภาระมาให้ผมอีกแล้วนะ
เอ้ยทาลึ่งผมให้คุณช่วยผมเนี่ย
สังเกตที่วิครับ
เอาเท่าไหร่
เลข9มงคล19แล้วกัน
19เลยนะ
เฮียไป
ต้องรอมึงเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ยกดผิด ไอ้เหี้ยรีบกดเกินโทษทีฮะ
ชิบหาย
เอ้ยมา 10 ยังไงล่ะ
เอ้ย สวยอยู่สวยอยู่พี่บัง
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ถ้า19นะมึง
โอ้โห
15แล้วอ่ะ
10 คูณ 5หมุนบ้างครับน่าลุ้นอยู่นะ
อ่ะ
คือมึงกดช่องข้างบนก็ได้ป่ะ10 คูณ 5เนี่ย ฮะช่องข้างบนก็มีสีชมพูอ่ะ
กด
ก็มันเผื่อได้เยอะกว่านี้เอาพี่เสกมาก่อนโอ้โห
เสกมาโอ้โห เสกหา พ่อมึง
ไม่เป็นไรครับเก็บคูณก่อนครับเราเก็บคูณกันก่อนเราเก็บคูณกันก่อนพี่บัง
แม่งเอ้ยเสกเขี้ยเนี่ย
โอ้โห ดูแล้วจะเกลือไหม
เฮ้ยทะลึ่งแล้ว
โอ้โห
โอ้ยสวย
ผมว่าผมชนะแล้ว
มาว่ะคุณอาม
ผมว่าผมชนะแล้วครับ
คุณอามมาว่ะเอ้ยยังมีต่อป่ะโอ้ย
แน่นอนอยู่แล้วเอ้ยเสกต่อยังไงฮะโอ้ยมา
คุณอามโอ้โห เสกหมา หมาพ่อ
โอ้โหแล้วช่องหนึ่งไม่มาดูดิ
แม่งเสกหาลูกกอกเพื่อนครับ
ดวงไม่ค่อยดีไงเดี๋ยวพี่ลูกกอกกดให้ดูพี่ลูกกอกว่าแจ่มกว่านี้อีก
เอาเสกต่อครับโอ้
เอ้ยมา
โอ
โห
อุ้ย้
ยเสกหาลูกกอก
ห่างเป็นกิโลเลย
เสกหาลูกกอกอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ยแต่รอบผมเสกบ่อยอยู่นะ
เออมาว่ะ
ก็ถือว่า
ไม่ได้ผมถือว่าผมเอาทุนคืนให้พี่บังแล้วกันครับ
เออใช้ได้ใช้ได้พูดคำนี้โอเคนะ
โอเค จบที่เท่า
อ๋อ
โอ้โหจบเท่าไหร่วะเมื่อกี้400เราซื้อเท่าไหร่วะพี่บัง200
ไหร่
จบง่ายไปว่ะจบง่ายไปว่ะซื้อไป
ป่ะ
300
300ว่ะ
300เหรอ
เจ้าเจ้ากันไปอะขาดทุนไม่เยอะอ่ะ
มาตาพี่ลูกกอกครับ
เอา
ของจริงฮะต้องดูพี่ลูกกอกครับผมมา
เออรอบลูกกล่องเนี่ย
มีคาถาไหมสำหรับสายมู
ฮะ
มีคาถาไหมครับสำหรับสายมู
โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึก
เดี๋ยว
เหี้ยเลยเนี่ย
อันนั้นเพลงหรือเปล่าครับ
อ่ะ ของเฮีย
มีเลขไหมมีเลขไหม
ของพี่ลูกกอก
มีเลขไหม
มันเลยมาแล้ว19แล้วกันฮะกับพี่ลูกกอกบอกไว้เลยฮะ
เฮียมัวแต่ร้องเพลงนะโอ้โห
เห็นตัวหมุนๆนี่ไหมดูแล้วกัน ว่าไงเลข15แล้วคูณ10อีก
15 คูณ 1อะกูว่าโอ้ยโอ้ย
โอ้โหอยากจะตาเห็น FC เหี้ยเลยเนี่ย
แม่งเอ้ยว่าวแล้ว10ไม้กูว่า
ของจริงอยู่นี่
มาเปล่าโอ้โหเสกมาแล้วเพื่อนครับโอ้โหเสกหาลูกกอกอีกแล้วเพื่อน
โอเคไปก่อนครับ
กลับบ้านก่อนดีกว่าพี่บาง
ให้กูกลับก่อนนะให้กูกลับอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูขอทุนคืนก่อนได้ไหมรอบบ่ายกูโดนไหมเนี่ยพี่บัง
ไหนอ่ะห้าไม้ยังไม่มาเลยเนี่ย
อ่า
โอ้ว่าวยาวว่ะเพื่อน
ชาชาได้พระเลยมางามพี่ ใจเย็น
รู้ว่าทุนเราน้อยไปวะ
เฮ้ยพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อน
โอ้ย
ดูดีฮะแป๊บนึง
รอบ แล้วไม่หลับไม่จำนะพี่บัง
โอ้โหขอเจทั้งสองต่อคำนวณนิดโอ้โหสั่นว่ะสั่นแม่งเอ้ยไหนไม่สั่น
โอ้ยสั่น เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้พี่บัง
ครับ
สั่นบางรอบมันคำนวณนะ
จริงดิแต่รอบนี้มันไม่คำนวณไง
ใช่ เออ นั่นน่ะดิ
มึงจะพูดทำไม
<laughs>
โอ้โหไม่จ่ายเลยอะพี่บังเฮียไมอามี่
โอ้โหอะไรของมันวะ84 บาท
เดี๋ยว
เฮ้
โอ้ยชุดนี้มาเพื่อน
ไอ้
ยทำไมมันเบาอ่ะ
เฮ้ยไม่สั่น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 มา
ใจเย็นใจเย็นไม่สั่นด้วย
ขอเสกสวยๆเสกสวยๆมาสั่นเฮ้ยถ้าสั่นมันเสก้ป่าวะพี่บัง
โอ ไม่เสกแล้ว
อ๋อ จ่ายเบามากนะ
เบาครับเบาอะไรของคุณลูกกอกก็ไม่รู้
เอ้ยดูดีฮะ
ดอกนี้ต้อง
เฮ้ยเริ่มมาเริ่มมาครับเริ่มมา
บางอ่ะบางอ่ะบางอ่ะ
สวยโอ้โห
ครับ
ขอคิวมาอังโห
ของจริง สวยของจริง
ดอกนี้มาเพื่อนเอมาต่อ
ว่าไง
เริ่มมาครับ
เอาละเพื่อน
เอ้ย
โอ้ยไหลว่ะ
ไอ้เหี้ยมาหลังแม่งนำโด่งเลยว่ะ
เอ้ยไหลว่ะ
แล้วบอ
เอ
แม่โอ้
กว่าของจริง
ต่อครับ
ย
ไง
ขอเอขอเอโอ้โหเยอะ
โอ้ย เค โอ้โหกูจะโอเคอ่ะ โอ้โหลูกกอกมาว่ะทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งเลย
นี่นำเฮียมามีแล้วนะ
ครับผมตอน
ทะลึ่งเลยทะลึ่งเลย
นำแล้วนะ
นี้ พี่บังคือกระจอกสุดแล้ว
โอ้ยโอ้ยมาอีกเพื่อนยังมา
อุ้ย
เฮ้ยทำไมเล่น ทำไปเล่น
โอ้โห
โอ้โห
ลูกกอกตื่นเต้นมากเลยนะครับนะรู้สึกว่า
มันหวาดเสียวไงเพราะว่ามัน
มึงเอาตังเมียมายืมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อย่าบอกเขาดิเดี๋ยว FC รู้
โอ้ยลูกกอก
ไม่ทันโอ้ย
โอ้ยเฮียไม่สั่นอะไรล่ะพี่กอก
โอ้ย
เมื่อกี้แบบเรา2
ดู
วิแรกไงเฮียมามี่
แล้วมันตื่นเต้นมากเลย
โอ้ยมัน
นี่เงินซื้อแกงเปล่าเงินซื้อแกงเมียหรือเปล่า
น่าจะตื่นเต้นนะ แอบเมียแอบไว้ใต้เบาะ
อะ อ๋อเมียใต้บอก
ซื้อแกงมาเท่าไหร่
รีบเลยนี่
ขโมยค่านมลูกมาหรือเปล่า
โอ
เฮ้ยยังโสดอ้ยู่บ้าแล้ว
ยของลูกกอกรอบนี้ไป772ครับเพื่อนครับ
ชนะโทษทีฮะ
ตอนนี้ของลูกกอกอันดับหนึ่ง
พี่บังต้องแก้ตัวนะพี่บังหลังสุดเลยนะตอนนี้
ได้แล้วคือ
ล้าหลังล้าหลัง
พูดตรงนี้ก่อนว่าเมื่อกี้บางเล่นเบ็ด2 บาทไง
ผมให้พี่บังแก้ตัว
มันต้องเป็นเบ็ด6 บาทเลยเพื่อน
เฮ้ย2 บาทไม่เอาแล้วนะพี่บังนะเหมือนเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่คือ
ผมให้พี่บังแก้ตัวไม้นี้แล้วกันครับ
ก็ผมซื้อทุนน้อยสุดน่ะคุณจะให้ผมแตกเป็นพันได้ไงอ่ะ ปะโถดูเพื่อนดู
ผมไม่ดูวิดูอะไรเลยเหรอ
หวาดเสียวชิบเป่ง
แล้วกลับบังไม่เคยตายเพื่อนครับโอ้โห6 หมุน
โอ้โห ไอ้เหี้ยถ้า 6-6-1 นี่คือพี่บังกลับบ้านเลยนะ
แล้วมึงได้หนึ่ง
เอ
เอ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่
้ย 6 หมุนคูณ 5เพื่อน
โอ้ยก็ยังถือว่าทุเรศอยู่นะพี่บัง
บ้าทะลึ่ง ดูผลลัพธ์ดูผลลัพธ์ มาลุ้นมาดูกันนะเพื่อนนะ มาครับโอ้โหแม่งอะไรครับ
รอบแล้ว 2 บาทครับรอบนี้กี่บาทเอ่ย
โอ้โห
โอ้โหอะไรของกูครับเนี่ย เวรแล้วไงเหลือ2 หมุน ชิบหายเล่นแล้ว
เฮ้ยพี่บัง ขอดอกเดียวแบบ
เสกเล่นกูแล้วเพื่อน
โบบะได้ไหม
โอ้ยสุดครับเพื่อนครับโอ้
สุดท้าย โอ้ย แล้วซื้อแพงอีกนะพี่บัง
ย เออ
ปรับไหมปรับไหม
กูกลับบ้านแล้ว อีกแล้ว เฮียอะไรเนี่ย
ตายแล้วพี่บัง
เอาตาคุณอาร์มี่ดีกว่า
แล้วทำไมผมจะเล่นเบ็ด6 บาทบ้างไม่ได้พี่บัง
เฮ้ยใจเย็นเฮียมามี่
เดี๋ยวผมให้คุณลูกกอกเล่นเบ็ด6 บาท
เฮ้ยไม่เอา
ได้
คุณอย่าบอกเขานะ อย่าบอกเขา
เดี๋ยวผมขอรอวิ19 วิเหมือนเดิมรอบนี้ผมจะไม่กดพลาดแล้วครับ
19เลยเฮียมามี่
เฮ้ย 6หมุนคูณ10ไปเลยเชื่อบัง
เลข5ดีนะ
6 หมุนคูณ 10ไม่ต้องรอนี้
ไม่เอาไม่เอา
20ก็สวย
6หมุนคูณ10
ไปครับผม
โอ้โหไม่เชื่อบังเลยอ่ะ
ไปครับผมของแท้และแน่นอนฮะไม้นี้ครับ
6 หมุนคูณ
โอ
เป็นไงฮะ
10
้ย
12 ไป
โอ้ย
ไป
ก่อนฮะ
เอ้ยทำไมเขาได้ดีกันจังวะ
10ไปเพื่อนโอ้โหเป็นไง
โอ้
เอ้ย
ถ้าผมเล่นเป็น6 บาทเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ
มึงนั่งกันด้วยกันปะเนี่ย
<laughs>
ทำไมกู ไม่ของเรามันไม่มีแบบนี้เลยวะเนี่ย
แต่รอบหมุนเยอะก็ใช่ว่าก็จะยังไงนะเดี๋ยวมาวัดกันอีกทีดีกว่าเฮียไมมี่
มาก่อนครับ ไม่เป็นไร ผมตัวคูณผมนำมาแล้วไง10ไง
จัดไป
เออมันทำกันดูดีวะ
มาครับ
โอ้ยสวย
โอ้ อะไรครับเนี่ยคุณครับโอ้โห
จบที่ไม้ผมเลยดีกว่าผมว่าไม้นี้น่าจะได้ประมาณ
3,000
50,000 กว่าบาท
โอ
3,000 ไหม้50,000 เลยเหรอ
ย
50,000 กว่าบาทครับ
โอ้โห
50,000เลยเลิกเลยนะ
50,000 นี้
เลิกครับผม
เลิกเลยนะ
เลิกนะ
อยู่ทำไมอ่ะพี่ลูกก่อน
กูเลิกเล่นเลย
พรุ่งนี้แจกยับครับ50,000
เอาคูณ13ครับตอนนี้อีก7หมุนครับผม
ขอแล้วกัน เสกมา
เสกมา โอ้โหได้อยู่เพื่อน
โอ้ย
คิวมา
โอ้โหแม่งตัวลุ้นลำบากครับลูกเอ
โอ้ยหมดแล้วหมดสิทธิ์
โอ้ย
10นำหน้าแบบเนี้ย
เบาไปนะเบาไป
อีก6 หมุนเหรอ5หมุนเพื่อนครับ
ขอแบบตัวแรงๆหน่อยได้ไหม
โอ้โหแม่งรู้สึกจะไม่ค่อยจะเสกกันนะพี่เสก
สิบมา
หมดแล้วหมดรอบเสกแล้วหมดเวลา lucky time ยังเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
มาเพื่อน
ยังอยู่ไหม lucky time ยังอยู่ไหมเพื่อนครับคุณลูกกอก
อยู่ดิ
อยู่นะยังอยู่นะยังอยู่นะเออยังอยู่นะยังทันนะ
เอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ในเวลาครับ อย่าไปรอครับผม
เพื่อนๆดูนะครับผมเล่นในวัน lucky time รอบเย็นวันนี้ของคุณลูกกอกแจ้งเกมมาเพื่อนครับ
โอ้โหเฮียมามี่
โอ้โหไปครับ เฮ้ย
เฮ้ยของผมยังถือว่า
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่
ไม่ขาดทุนครับผม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว
แต่ของพี่บังนี่รู้สึกโอ้โหขอมาใช่ไหม
เออพี่บังอีกแล้วล่ะเพื่อน
เอาผมเอาคืนมาให้แล้วพี่บาง
พี่บังไงผมขอสอง
เอาตามคุณลูกกอกครับ กดให้ได้นะกอกนะ
FC เป็นกำลังใจพี่ลูกกอกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม้นี้พี่ลูกกอกไม่ได้ก็กลับบ้านแล้วนะ FC นะ
เอ้ยยังเหลือทุนอีกตั้ง600กูอะไรวะ
ดูกระพริบนะดูกระพริบนะของพี่ลูกกอกดูกระพริบปั๊บกดอย่างนี้เลยนะมีไฟกระพริบขึ้นมาแล้วกดเลยนะแล้ว
ไม่เล่น
อ๋อ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะว่าไง
ผมขอ 10ผมขอ10ครับ
อ่ะ
โอ
โอ้ยเฮ้ย้แต่ว่าหนึ่งก็คูณดีนะเยี่ยมมาพี่เคยเห็นปะ
ย เอ้ย มึงพูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่ากอก มาเพื่อนอาย
เฮ้ยงูมาก่อนไม่ใช่นกดูไงเป็นงูวะเหี้ย
ไหลมาดิ คุณอาร์มเต็มอีกแล้วอ่ะ เติมอีกแล้วใช่ไหม
ว่าไง
โอ้โห
โอ้ยดูดีดูดี
เคดอกนี้บางว่ะเสียดายว่ะมันคูณน้อยว่ะเจต่อทั้งสอง
ยังไม่ซาน
โอ้โหเจมาเพื่อนครับไหลมาดิ
อันนี้ต้องลุ้นคอมโบก่อนนะ
เก็บต้องเก็บคูณกันเยอะหน่อย
เราเริ่มคูณต่ำแต่เราชดเชยด้วยการเราเล่นเบ็ดสูงนะเพื่อน
แต่ โดย รวมเกมโอเคนะเกมโอเคนะครับเพื่อนครับมีรายจ่ายมีอะไรโอเคเลยนะ
ใช่ มา
โอ้โห
สั่นบ่อยเกินอ่ะ
แม่งแต่เกมนี้สั่นมึงไม่จ่ายเลยว่ะ
ฟาบก็ให้เพื่อนครับ10ช่อง3ต่อดิ คือไอพี่เสกเนี่ยบางครั้งถ้าว่ามันสั่นนิดๆอ่ะมันเข้าต่อนะ แต่ถ้าสั่นนานนะแน่นอน confirm ว่ามันจะไม่มีคำนวณแล้วเพื่อนครับ โอ
โอ้โห้
ยแย่ว่ะดอกนี้ แย่ว่ะ
ขอไม้สุดท้ายแล้วกัน
แย่ว่ะแย่ว่ะมา
พี่บังผมขอจบแบบสวยๆในรอบพี่บังแล้วกันครับ
มันต้องถึงมือพี่บังแล้วเพื่อนครับ มันต้องถึงมือพี่บังแล้ว
หรือยังมันได้อยู่ไม่ได้แล้วว่ะ โอ้โห
ต้องถึงมือพี่บังแล้วเพื่อนครับ
โอเค
เรา
รอบที่สองเป็นผมนะที่ชนะถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ต้องถึงมือพี่บังแล้วเอ้ยกดซื้อไม่ได้เพื่อนขาด5
โอ้ยพี่บัง
บาทโอ้โห
เราแยกวงดีกว่า
กอกตกใจเพื่อนครับ
แยกวงดีกว่าพี่บัง
โอ้โหเก้าอี้มันเกือบตกเมื่อกี้
<laughs> ไป2 บาทดีกว่าพี่บัง
เฮ้ยไม่เอา2 บาททำไม
เอ้ยสี่เอ้ย
ไม่เอาหกไปเลยหกไปเลยพี่บัง
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
รอบนี้ไม่ขอลึกลับ
โอ้โห
ไม่เอาลึกลับไป
ไม่เอาแล้วไม่บังไม่เอาแล้ว
พี่บัง
บังเอาหยาบหยาบ
ลึกลับไหม
นี่ตรงนี้นี่ช่องนี้บังล่าสุดบังเล่นเข้าดีมาก
อ่ะ
เออ
เชื่อบัง เชื่อบังครับเพื่อนครับ บังมันตายยากใครๆก็รู้อยู่มาเพื่อนครับดอกแรกก็เปิดมาเลย ฟาร์มก็ให้โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เงียบเลยเพื่อนครับ
เสร็จมะ
เสกมาอะไรเพื่อนโอ้ยโอ้โหไปก่อน 126โอ้ยเสกอีก
โอ้สั่น ต่อ
โอ้โห
<laughs> จะวิ่งทำไมไม่ลง
เสกหากอกอีกแล้วเพื่อนครับ
โอ
โอ้
้
ไปดิโอ้โหเสก2รอบแม่งเอ้ยมึงเสกไม่เป็นใจกูเลยโอ้โหดอกนี้เคมาสวยเพื่อนยังไปอยู่ฮะสั่นไหม
เคมาสวย
อุ้ยสั่นเป็นเจ้าเข้า
มันคงต้องจบที่รอบของผมอีกแล้วนะผมว่า
คุณมามีจัดให้จบหน่อยฮะ ไม้ท้ายเพื่อนครับ
โอ้โห
เสก
เด็กปะ
สวยๆโอ้โห
โอ้ย
เคช่องหนึ่งกูไม่มี
ไม่ติดอ่ะ
แม่งเอ้ย
ผมว่าวันนี้ไม่ใช่วันของพี่บังว่ะ
วันนี้กูยอมครับเพื่อนครับ ไปครับคุณมามี่ผมให้คุณแล้ววันนี้
โอ้โห
เอาละเพื่อนครับไม้สุดท้ายของเราวันนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อน
ปวดเกิน
FC กดไลค์พวกเราทั้ง3คนกันด้วยนะครับกับลัคกี้ไทม์รอบเย็นวันนี้
ผมรอจนเหลือ1 วิเลยได้ไหมวิสุดท้ายเลย
นานไป
19แล้วกัน เลข 9เลข9ผมขอเลข9
กูตัวรอ ได้ 19 19หรือ 9 9วินะโอเคระหว่างที่รอเพื่อนๆครับก็เช่นเดิมนะไม่นำไม่ได้แบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมโอเคนะ
ได้ไหม 9ดีกว่า โอเคเตรียมตัวครับทุกคน
มึงไม่อยากรอก็สคริปต์
ไปครับผม
เออเหรอ
เลข9เขาบอกว่านำโชคครับ
อีกแล้วเหรอ
เป็นไงฮะ คูณ10ไปเพื่อน
15
ไอ
โอ้ย
เอาไปใช้กันได้ครับเลข 9
ไมอามี่เอ้ยกูขอเลยเพื่อนครับ
เอาไปใช้กันได้ครับเลข9 ครับ
แต่ของเขาอาจจะดีจริงๆนะ
ผมเอาไปต้มมาม่ากินคืนนี้เนี่ยไปเพื่อน ไปเพื่อน เอ้ย
โอ้โหแต่เปิดมา3ไม้แม่ง
เพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
รอบใครครับนี่รอบของใคร
รอบของคุณลูกกอกครับ
อีกแล้วเหรอคุณลูกกอก
เพราะว่าพี่ลูกกอกไม่ได้กดไงถ้ากดนี่คือก็จะปังผมไม่จ่ายจริงเว้ย
โอ้โห
ยอมว่ะเพื่อน
ขออีกไม้ได้ไหม
ไม้อะไรเหลือ50ไม่เหลืออะไรให้เราทำแล้วโอ้โห
แบบลงมาสักบุ๊กอ่ะ
คุณอาม
โอ้โห
โอ้โห6 บาท
3 ด้วย
คุณ โอ้ยปิดฉากด้วย6 บาทของเราเพื่อนครับ
อย่าไปทำตามครับเลข9ไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวเลย
อีกเช่นเคยอะ
56
เอาปัดให้หมดไปหาลูกกอกพี่ลูกกอกพี่กอกหมุนให้หมดไปครับพี่
อะไร 50
auto แล้วกันไป
มาทักทายครับมา
เผื่อลง scatter ฟรีแล้วกันนะ
อำลา FC กันก่อนครับเพื่อนครับระหว่างได้หมุนนะ
อ่ะ
อำลากันแต่ละคนเลยอ่ะ
โอ้
เอาพี่ก่อนพี่ลูกกอกก่อนแล้วกันครับ
อ่ะ โอเคครับผมใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลูกกอกด้วยนะครับนะโอ้ไม่อยากดูเลยผม FC หมดกำลังใจเลยเว้ย
เอาคุณแม่พี่มาหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมรอลุ้นก่อน
โอ้ยังจะลุ้นอีกเหรอ
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วไหมมี่เหลือ
มันยังได้
2 บาทสุดท้ายกดไปเล่นๆไป
มันยังได้อีกครับ
กดไปปั๊บ
เสกมาก่อน
โอ้โห
โอ้ย
ยังไงเพื่อน
วิ่งต่อชีวิต
โอ้โห ยังไม่กูกลับบ้านอีกเหรอ
ผมบอกแล้วเราต้องศรัทธาเพื่อนๆไปก่อน
กูจะกลับบ้าน
เราต้องเทอร์โบ เฮ้ยเทอร์โบอยู่แล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมปั้นกลับมาให้ครับไม่ต้องกลัว
โอ้ยกูสาธุ
ขอ สาธุด้วย
โอ้
โอ้โห scatter หล่นลงมา2 ตัวเพื่อนจังหวะนี้ ไม่คำนวณอะไรกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็หมดทุนกันอีกแล้ว
ก็เป็นอย่างที่รู้กันนะรวมกันเมื่อไหร่ชิบหายเมื่อนั้นนะครับ
มันต้องมีสักวันเพื่อนครับนะเดี๋ยววันไหนวันหน้าวันดีคืนดีเราก็จะกลับมา collab กันอีกนะกับช่วงเวลา Lucky Time ของเราเดี๋ยวเราจะไปคัดสรรเกมที่คิดว่าเกลือเราจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะพี่บังคิดได้แล้ว
โอเค
นะใครคิดว่าเกมไหนเกลือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าความเกลือที่แท้จริงเป็นยังไงเพื่อนครับ
แล้วก็สำหรับ อะไรดีวะ กูไม่รู้จะพูดอะไรเลย โอเคเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยละกันครับผม
อ่ะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็
ครับผม
สวัสดีครับบาย